สวัสดีครับ ผมวินัยครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำ วิธีการ แอดสินค้ากับแฟนเพจ ของ Facebook นะครับ ซึ่ง เป็นเมนูใหม่ของ Facebook ที่ให้บริการนะครับ ซึ่งบางเพจก็มีบางเพจก็ยังไม่ขึ้นเมนูนี้นะครับ สาเหตุก็คือ อาจจะเป็นเพจใหม่หรือเพจเก่าที่สร้างนะครับ อย่างเช่นเพจเก่าที่ผมสร้างเนี่ยก็มีบริการนี้แล้ว แต่ว่าเพจใหม่ของผมเองยังไม่มีนะครับ แล้วจะทำไงถึงจะมีก็คือรออย่างเดียวครับ รอให้ทาง Facebook เนี่ย จัดการ สำหรับเมนูนี้นะครับ เรามาดูขั้นตอนในการแอดสินค้ากัน เมื่อมีเมนูที่เขียนว่าบริการตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไป ก็จะมีเมนูอยู่ 2 เมนูนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ คลิกเข้าไปก็คือเป็นเมนูนี้ เพื่อที่จะ ตั้ง เหมือนแคตตาล็อกนะครับ เหมือนแคตตาล็อกหรือเป็นหมวดหมู่หรืออะไรประมาณนี้นะครับสำหรับสินค้าของเรา นี้นะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ 40 ตัวอักษรประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็กดบันทึก ก็จะได้ตรงนี้มา จากนั้น ให้มาดูที่เมนูตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปก็จะ ให้ใส่ชื่อตัวสินค้านะครับ ราคา แล้วก็คำอธิบาย แล้วก็มีรูปภาพนะครับ ซึ่งชื่อก็นะครับประมาณ 40 ตัวอักษร ส่วนราคาก็แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ ตามที่เราต้องการ แล้วก็คำอธิบาย ก็อธิบายสินค้าของเราก็อยู่ที่ 200 ตัวอักษรตรงนี้นะครับ จากนั้นรูปภาพ คลิกเข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มรูปภาพ รูปภาพมันก็สามารถที่จะนำจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ นำจาก ที่มีในแฟนเพจของเราเนี่ยเอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็ มีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะใช้ไฟล์ GIF ได้นะครับ นำไฟล์ GIF มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ผมจะดูตัวอย่างที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นให้ดูที่ ปุ่มซ้ายมือเล็กๆตรงนี้นะครับ จะเขียนว่าเผยแพร่แล้วตรงนี้ อันนี้เราปิดไปนะครับ เราต้องเปิด คลิกเลื่อนไปทางขวา ก็จะมีเมนูให้เรายืนยันทางขวามือนะครับ จากนั้นก็กดตกลง จะมีปุ่มสีฟ้าขึ้นตรงนี้ก็คือเปิดร้านค้าของเราแล้วนะครับ ร้านค้าของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ GIF ก็จะมีชื่อ มีราคา แล้วก็มี ข้อมูลที่เราได้ใส่เข้าไป เรามาลองดู ตัวอย่างหน้าแฟนเพจของเรา เวลาที่เราเปิดแฟนเพจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นหมวดหมู่ของเราแล้วก็ นะครับ มีชื่อแบบนี้เมื่อคลิกเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับสำหรับขั้นตอนในการแอด สินค้าของ Facebook ตรงนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็แล้วแต่เราจะใช้สินค้าอะไรนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนในการแอดสินค้าก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณครับ